บางอันเราอ่านไม่ถึงจริงๆเพราะว่ามีคนขอเข้าไป
เฮ้ย คุณ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
นี่มันคุณเกรทวรินทรนี่หว่า คุณคุณเกรทคะเปิดไฟหน่อยค่ะ
โหนี่ออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านเนี่ย อยู่หน้าบ้านก็ต้องหาแสงดีครับ โบ
<laughs>
ไม่เอาหน้าไม่พร้อม
สวัสดีคุณผู้ชมหรือยังคะคุณลุง
สวัสดีสวัสดีครับคุณผู้ชมโบหน้าพี่ไม่พร้อม
เอ้าลุง
โบไม่เอาหน้าโอเค
หน้าพี่ไม่พร้อมแต่ว่าพี่กดรับแล้ว
เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆแล้วกัน
กดรับแล้วนะ
เร็วเอาพี่ทิ้งกดพี่ทิ้งไปเร็วๆแสงมันไม่พอโบ
พี่ต้องกดตัวเองพี่ต้องกดตัวเองทิ้ง
กดพี่ทิ้งเดี๋ยวนี้ กดไงวะ กดไงอ่ะ
มันมีกากบาทของพี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบายทุกคน
กดยัง <laughs> โอ้ย พี่เขาไม่พร้อมค่ะ ไหนนี่คุณบูมคุณบูม พี่บูมพี่บูมเราเป็น เอฟ ซี พี่บูม พี่บูมคนสวย พี่บูม
พอๆกับลุงเกดเลย คือเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ
โอ้ยดีทุกคนออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราว่างไงน้องบู เฮ้ย
โบก็ว่างแต่โบไม่ออกกำลังกายโบออกกำลังกายกามตัวเอง
กินใช่ไหมเห็นรีวิวเก่ง เฮ้ย อันนี้คือหน้าซีดแบบเป็นศพ เออเป็น
ไม่แต่หน้าสดพี่สวยอยู่
ป้าโบอย่าชมอย่างนั้นไม่ใช่คนแรกที่ชมแบบนี้เลยนะ
โอเคงั้นงั้นคืนคืนกลับมาก่อน
หยอกหยอกหยอกอยู่ไหน
โบอยู่บนรถแม่โบไปตลาด
อุ้ย
แม่ขังไว้
แม่ขางอยู่บนรถก็คือแสงถึงด้วยอ่ะ
เปิดไฟสิแม่
โอ้ยหลายดวงเลยแม่
มีอีกดวงหนึ่ง
โอ้ย ไฟแน่นมากแม่
เออ สบายดีนะคะ
ก็ว่า สบายดีค่ะ เห็นแต่น้องโบรีวิวอาหาร
ใช่มันก็
ทุกวัน
มันชอบกินอ่ะ
เนาะมันหยุดไม่ได้อ่ะ มันหยุดไม่ได้จริง
ใช่รู้สึกว่า ถ้าเราเครียดเรากินแล้วเราเรามีความสุขเราก็เออต้องทำให้เรามีความสุขเราก็เลยกิน
นี่เห็นไหมพี่เกดเขายังมาแซวเลยบนรถแสงดีจังอ่ะ
ปกติ แสงดีกว่าไฟกลมอีกอะ
เกี๊ยวอะอยากกินเกี๊ยวเออพี่บอยต้องให้เกี๊ยวกินแล้วขายไม่ได้เลยช่วงเนี้ย ลุงบอยลุงบอยล่ะ
ไหน
บอย
ใครขายเกี๊ยว
พี่บูมขายเกี๊ยว
อุ้ยพี่บูมหนูกินเกี๊ยวเก่งนะ
เอ้ยเออเดี๋ยวส่งไปเลยแต่โบต้องอ่าน ดี เอ็ม พี่ก่อนพี่น่าจะไปอยู่ใน request ของโบ
จริงเหรอคะ
อืม
วาย โอเคขอโทษเดี๋ยวเข้าไป
พี่ก็จะไปอยู่ใน request ที่แบบ ที่เข้าไม่ถึง อุ๊ยครูต้ามา
อุ๊ย โควต้าเราต้องเราต้องเรียน acting กันผ่านในนี้หรือเปล่า เอ้ย หนูก็ได้เหมือนกัน
<laughs> คุกกี้ครู
อร่อยดีนะคะ เป็นแบบเป็นกุ้ง
เป็นเป็นคุกกี้คาวอ่ะ
ใช่เป็นคุกกี้เป็นคุกกี้ของคาว แต่เออแบบเหมือนข้าวเกรียบกุ้งดีอร่อยดี
มันคุกกี้คาว ใช่ป่ะคุกกี้คาว มันไม่ใช่คุกกี้หวานมันเป็นคุกกี้คาวอ่ะ
ใช่ คุกกี้คาว แม่แม่เติมคำว่าของคาวไปนิดนึง
ของคาว คุกกี้ของคาว
คุกกี้คาวนี่คือแบบโอ้โหกลิ่นปลาคือลอยมาแล้วนะ
<laughs> คือแบบเหมือนอยู่ในตู้เย็นนานๆแล้วหืนกับข้าวอ่ะเนาะ <laughs> ครูต้าหนูขอโทษ
<laughs>
ไปอุดหนุนของครูต้ากันด้วย คุกกี้ขาว
เขาบอกว่าเขาบอกให้เชิญลุงบอยกับลุงเกตมา
ลุงเกตอยู่อยู่เอ้ยลุงบอยอยู่อยู่ไหมอ่ะ
ลุงบอยเหมือนไม่อยู่แล้วหรือเปล่า อุ้ยมีนิชามาด้วยนะ
ลุงบอย นิชาอยู่ไหนนิชาก็คือ ถ่ายรูปริมสวนตลอดคือติดตามตลอดเลย
อ่ะเชิญให้หมดเราจะเชิญทุกคนที่เข้ามาเป็นกับดักเรานะคะ คุณแต่แต่ว่าลุงเกดอะก็คือ เหมือนลุงเกดไม่พร้อมอะ
ลุงเกตคือหน้ามันอยู่ <laughs> นี่ไงลุงเกตไม่มีฟิลเตอร์ ลุงเกตต้องไปหัดเอาฟิลเตอร์ ของพี่บอย
อ๋อ
ใช้
อู้แต่แต่อย่าไปเอาของพี่บอยนะหรือว่า
ของพี่บอยคือไม่ได้ใช่ไหม
ของพี่บอยคือแบบ มองไม่ออกว่านั่นคือคุณบอยปกรณ์
เออเดี๋ยวเราเปลี่ยน
อุ้ยสวย
อุ้ย อุ้ยสวยขึ้นมาทันที เฮ้ย
ของแม่มา
แม่
แม่อยู่หลังรถแม่อยู่หลังรถ
แม่สวัสดีค่ะแม่
แม่
แม่สวัสดีค่ะแม่
ใครอ่ะสวยจังบูมเหรอ
พี่บูมพี่บูม
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ เห็นไหมแม่เห็นไกลๆอ่ะ
แม่ยังบอกว่าสวยเลย
ครูต้าบอกว่า เออแม่หนูมีฟิลเตอร์ค่ะ <laughs> สองคน
ฟิลเตอร์รักหลังเนาะ พี่เกดบอกว่าแสงไม่มีวิ่งอยู่หน้าบ้าน
เออ
มีคนบอกว่าน้องแพลว
เนี่ย น้องแพรวันก่อนไลฟ์กับน้องแพรวน้องแพรวคือนอกใจพี่เกตแล้ว แล้วก็นอกใจลุงบอยด้วย แล้วก็ส่ง ดี เอ็ม มาบอกว่าแบบจุจุห้ามบอกใครแบบถูกพี่พี่อะไรงอนไม่รู้สนุกมาก
โอ้ยพี่ชาบอกว่า เอฟ ซีขอดูเป็นเพลิน
ขอ
บอเอาแอลกอฮอล์มาให้แม่หน่อย
นิชาก็คือกินช็อกโกแลตตกใส่ อยู่
ไม่ได้นะนี้
แม่ วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรอะเห็นถั่วฝักยาวเมื่อกี้สงสัยจะต้องตำถั่ว
อุ้ยมีคนเขาคอมเมนต์ชูนิ้วโป้งให้เราเต็มเลยอ่ะแม่
ใช่ไหมป้องมันเป็นยังไงนะ
นิ้วโป้งเป็นอย่างนี้นะ
เอออย่างนี้ใช่ไหมหรือเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้
นิ้วโป้ง ไม่รู้อ่ะไม่รู้นิ้วก้อยหรือนิ้วโป้งอ่ะโอ้โห
หรือเป็น หรือว่าเป็นอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาให้ออกเลยเหรอลูก
ใช่เอามีคนอุ้ยปิดไฟแล้วหนึ่ง
อุ้ย คุณ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโบปิดตรงนี้
มากแม่ stay safe นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยคุณแม่ได้ยินด้วยเฮ้ยแม่เปิดเพลง เอาเพลงให้ฟัง
เพลงอะไร
ขับรถ เอาเพลงให้ฟัง
เพลงพี่บูมเหรอ
เพลงพี่บูมเหรอ
เพลงใคร
เพลงใคร
เพลงใครก็ได้ค่ะหนูร้องไม่เพอสักเพลงเลยค่ะแม่
<laughs> แล้วไม่บอกเป็นนักร้องหรือบอกเป็นพิธีกร
Move on Move on พี่ลอง
อ๋อ
Move on เป็นไหมโบชอบ Move on
อุ้ยต้องฟังโบร้องเพลง อ๋อ
โบโบก็ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็ก็เอออาจเพราะเพราะในแบบของตัวเอง อาจจะไม่ได้เพราะแบบสำหรับคนอื่นขนาดนั้น
เพราะสำหรับแม่พ่อแม่ฟังไง
เพราะสำหรับแม่เพราะแม่เป็นคนฟัง
<laughs>
โนเพราะสำหรับทุกคน
ไหนมีใครมาส่ง
มีคนที่ถาม เราแล้วแบบนี้
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าชูแบบนี้ค่ะ
Love you
เฮ้ยคือแบบถ้าบังปุ๊บคือฟิลเตอร์หายคือน่ากลัวมากอะ
ฟิลเตอร์จะสั่นนิดหน่อยนี่ปากกูอยู่บนมือแล้วนะ
เฮ้ยฟิลเตอร์นี่แบบจับเก่งมาก ทุเรียนก้านยาวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลค่ะหมอนทองหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลค่ะ
ใครสนใจเข้าไปสั่งได้เลยนะคะไอซ์กฤษดาค่ะนี่ขายของให้แล้วนะคะ
ขายของแล้วค่ะ
ชวน โอ้ย ชวนคนที่มันเป็นไปได้หน่อยได้ไหมทุกคน
นี่เห็นไหม พอบอกว่ามีคนอยากฟังพี่โบร้องเพลงก็มีคนบอกเลยภาวนาให้มี
เอาร้องเลยร้องเลยร้องเลย
โอ้ย
ร้องเลยเอาเพลงอะไรเอาเพลงเดี๋ยวพี่จะฟีดเดี๋ยวพี่จะฟีดสมมติสมมติขึ้นคอนเสิร์ตสมมติขึ้นคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะคอรัสให้
อ่อน
<laughs> อ่ะสมมติขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ นักร้องนำของเราคือโบเมลดาค่ะเดี๋ยวจะเป็นฟีดให้
โอ้ยเขินนะ มาเอาเอา move on แล้วก็นะชูแบบชอบเพลงนี้
อ่ะเดี๋ยวจะเป็นผู้ชม
พี่ร้องได้ไหมพี่ร้องได้ปะ
อ่ะให้โบร้องก่อน
เออเออพี่เขิน
ครูต้าครูต้าครูครูครูต้าบอกว่าบูมกล้า
คุณตาด่าแล้วนะบูมกาคอรัส
ตอนที่คุณตาบอกว่าคุกกี้อร่อยมาก
คุณต้าคุกกี้อร่อยมากค่ะแม่บอกหนูก็ชอบคุกกี้คุกกี้ของคาวของคุณต้านะคะ
ครู
ไม่ใช่ของหวานเป็นของคาว
ครูต้าครู
อ่ะร้องแล้ว
<laughs>
ขอ
คืออะไร
พร้อมสิโบพร้อม ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ไม่จะเหงา ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า ไม่รู้ว่าจำเนื้อไม่ได้แล้วพี่บูม
เขินนะเขินแทนอ่ะนี่ยิ้มไม่แบบยิ้มไม่ได้เลยตีนกาขึ้นแพทย์ไม่เปิดอ่ะ
อุ้ย ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเส้นประสบการณ์เรา
เอออีกนิดศิลาจารึกแล้วนะ
โอ้โห แต่พี่บูมแบบ
อืม
สวยเสมอต้นเสมอปลายมากจริง
เออแต่พี่บูมเขาก็เหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยน
ๆสวยขึ้นด้วยอ่ะ
สวยเหมือนเดิมอะเออ จริงไม่ได้แก่ไม่ได้อะไรดูเหมือนเดิมอะ
แม่เห็นหนูตั้งแต่
นะครับ
เนาะ
ใช่
ใช่
ดำ
แบบเด็กเลยอ่ะ
ดำอ้วนๆตัวใหญ่ๆเนาะตัวเหมือนยักษ์
มันก็ไม่อ้วนนะลูกตอนนั้นอะ
ใช่ตอนนั้นก็ไม่ได้อ้วน
อืม อืม
อ๋อ
คือสวยอ่ะเป็นพิธีกรที่สวยอ่ะ
คือ ตัวใหญ่ซื่อๆแม่นบอ
เนาะสวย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 ด้วย
งามขนาด
บอกอีสานให้แม่ฟังแน่ว่ะ
<laughs>
งามขนาดเนี้ยนี่
เขาบอกว่าพี่บูมพี่บูมร้องเพลงบ้าง
จริง
Happy birthday to you
เออเออเออ
Happy birthday to you ใครเกิดวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
สาธุ
ใครเกิดมาสาธุ
เออ มีคนบอกว่าโซ่ตก โหโบไม่น่าร้องเลยอ่ะ
คือการ
คนบอกว่าอยาก
ทำไมอ่ะ
ร้องเลยเพราะว่าร้องไม่ได้ เดี๋ยวมันมีการเปรียบเทียบอูนี่ฟิลเตอร์ออกกับใต้ตาหมองคล้ำมาเลยนะ อ่าฉันมีขนตา
โอ้โหขนตาโอ้โห เบอร์อะไรคะเนี่ย
มีขนตาแล้ว
เออค่ะ
มีคนบอกว่าบูม happy birthday ยังเพี้ยน
โอ้โหไม่บูลลี่นะคะคนเรามันมีคีย์ส่วนตัวของตัวเองนะคะทุกคน
เออโบพี่ตัวขาวไหม ขาวกับโบเลยเห็นไหม
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นลิซ่าไปแล้วอะเหลืองมากตอนเนี้ย
ดูสิ ตัวขาวเลย ขาวอมชมพูเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเฉยๆค่ะ
ฟิลเตอร์นี้ต้องให้พี่เกดด้วยนะคะ
หน้ามัน เออต้องให้พี่เกดอันเนี้ย ต้องส่งไปให้บอกพี่เกด save อันนี้แล้วลองใช้ดู
ต้องส่งให้
เดี๋ยวว่ากูด
อุ้ย
แม่เขา
ไม่ได้พูดนะ
เขาแค่
เขาแค่สีเข้มเหรอลูก
ขอแค่เข้มเข้ม
เขาเขาเข้มเหมือนมาดเขาอะค่ะมาดเขาเข้มเข้ม
ขี้เก๊ก ทำไมบ้านเรามันมืดจัง
เห็น
เอาไปเปิดประตูซิปะบายบายพี่เขาก่อน
อ่ะ
โอเค
ไปแล้วแม่
bye bye นุงโบ สวัสดีนะคะคุณแม่
บ๊ายบายทุกคนฮะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ในไลฟ์แล้วเนี่ย
อืมสวยนะ
บ๊ายบาย ร้อยแล้วแหละหนูว่า
เอ้าที่บูมหัวสวยอยู่แล้ว
สองคนควรทำรายการคู่กันเพียนเพียนดี
น่าว
อ้าว
วางเป็นชมหรือว่ามัน เอาไปเปิดประตูค่ะลูก
เดี๋ยว
พี่เก๊บอกแม่รักนะ
รักลูกหรือรักแม่
อุ้ยไม่เอาค่ะเราไม่จุดประเด็นเรื่องนี้นะคะ
อุ้ย โอเค bye bye
บายบายครับ
อย่าลืมอย่าลืมอ่านเฟซพี่ล่ะ
ได้เลยครับ คุณต้าบอกให้เราทำรายการคู่กัน
โอเคเดี๋ยวจะบุกไป
สักสักรายการไหมแม่
ได้เลย จะบุกไปบ้านโบ ลือบ้าน
ได้เลย บ้านโบไม่มีอะไรให้รื้อเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
หรือหรือ
เอาไปไม่ได้เข้าบ้าน
หรือ
ไม่ยอมเปิดประตู
บายบาย